ถ่ายรูปมื้อเช้านี้ ตอนเจ้าเฮ็ดแนวกิน ลักถ่ายเอากัน
หือ มันลักถ่ายเอากันวะเนี่ย บ้านแม่อ้วนบัดนี้ติ หน้าคือใหญ่
เขาเจ้าอยากออกไปอีก เออ เป็นหยัง
หน้าใหญ่กะด้อเว้ย
ย้อมเบิดหัวเลย สีขาว สีดำ
ย้อมมัน
ย้อมอันใด
แต่ละเทื่อมันเข้าในหนังหัวมันแสบ
อันนี้แสบบ่บัดนี้
อันนี้บ่นั่นปานใด
บ่ แต่กี้ย้อมใหม่ๆ แต่กี้
มันแสบ
ผมหงอกก็หลาย
หลายๆ ตัวนั้นก็นั่นแหละเด้อ เต็มหัวแล้วเด้อ คันบ่ย้อม แล้วย้อยสีนั่นน่ะ
สีเลย
โอ้ย บีลงดู
เอา
มึงเฮ็ดแฮงหลาย <laughs> ฟงใส่
ว่ากดตัวกลาง ตัวนี้ ตัวกดตัวสีแดงๆ เห็นบ่นี่ เอามือกด กดตัว เออ กดเลย